อากาศที่ญี่ปุ่นเริ่มเย็นสบายแล้วเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอย่างเต็มตัวนี้ป๊ะป๋าพาทัวร์ออกมาดูใบไม้เปลี่ยนสีนิจิวะค่ะ
เข้า วัน คอน
ปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาผู้ชายในคลิปนี้เป็นสามีของเราเองบอกไว้ก่อนเผื่อใครเพิ่งมาติดตามนะ
ผู้ ต้อง
วันนี้ป๊ะป๋าจะพามาล่องเรือชมใบไม้เปลี่ยนสี
นะ
ที่นี่อยู่ที่ฮิโรชิมาค่ะ
ที่
ที่นี่มีชื่อว่าช่องเขาไทชาวิวภูเขาแล้วก็สะพานแดงแบบนี้สวยมาก
มี
มาถึงป๊ะป๋าก็ซื้อตั๋วค่ะ
มา
แล้วก็เดินลงมาขึ้นเรือกัน มีสามี
มี
generation นี้ก็จะได้มาสถานที่ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ร่วมชะตากรรมแต่ละคนก็จะเป็นรุ่นเดียวกับสามี
คุณ
ในเรือไม่มีเก้าอี้นะคะ
มี
ให้เรานั่งกันตามอัธยาศัยรอกันไม่ถึง
เรา
ห้า นาทีเรือก็ออกเป็นการล่องเรือแบบนี้ครั้งแรกเลยปันไม่แน่ใจว่าใบไม้มันจะเปลี่ยนสีมากกว่านี้ไหมเท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่เปลี่ยนสีมาก
เป็น ค่ะ พอ
หรือปกติแล้วมันก็จะประมาณนี้
เลย
ที่ถามนี่เพราะไม่รู้นะ
ค่ะ
เพราะปีก่อนๆเนี่ยปันกลับไทยเพิ่งจะได้อยู่ดูใบไม้เปลี่ยนสีก็ปีนี้แหละปีก่อนกว่าจะกลับมาถึงญี่ปุ่นก็คือใบไม้เริ่มจะโรยหมดเป็นการล่องเรือชมบรรยากาศแบบนี้ครั้งแรก
ไทย ค่ะ เป็นละ
รู้สึกทับจิตทับใจ ใช้เวลาในการล่องเรือไปประมาณเกือบๆชั่วโมงเที่ยงพอดีนะป๊ะป๋าก็เลยชวนมากินข้าวมาเจอกับน้องตัวนี้ป๋าบอกชื่ออยู่นะ
ใช่ ก็ ขึ้น ป๊า
แต่ตอนนี้จำไม่ได้ เราไม่ได้ไปกินอาหารร้านไหนไกลนะ
เรา
เป็นร้านอาหารแถวๆนี้แหละมีราเมง
ค่ะ มี
มีโซบะ และก็เมนูอื่นๆอีกมากมายกับป๊ะป๋าก็เลยจัดโซบะเทมปุระมาสองถ้วยไม่รู้ว่าเพราะหิวหรือเปล่าแต่ว่าอร่อยมากการท่องเที่ยวของเราไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะ
พัน ไม่ การ
ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาน้ำตก
เลย
และ signature ก็คือใบไม้เปลี่ยนสีเราขับรถจากจุดล่องเรือมาอีกประมาณ
เรา
สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนี่แหละปันจำไม่ค่อยตลอดเส้นทางก็คือเป็นใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้เลยถึงจุดที่สองซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะป๋าบอกเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในถ้ำถ้ำที่นี่ทำถึงมากๆค่ะทุกคน
ได้ มา ป๊า
ข้างในสวยมากๆ แต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศมาได้ประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วทางมันมืดอ๋อแล้วก็เข้าไปชมถ้ำมีค่าเข้าด้วยมัวแต่ถ่ายวิดีโอเลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่พอออกจากถ้ำเราก็เริ่มเดินเลยเดินเลาะแม่น้ำไปแบบนี้ตลอดทางคือสวยมากใบไม้เปลี่ยนสีนี่มันสวยจริงๆนะทุกคน
ส่วน อ๋อ มัว พอ เดิน ใบ
เหมือนเรากำลังมองดูภาพวาดเขาเอาสีมาแต้มๆคือสวยมาก
ที่
แล้วจะบอกว่าชอบญี่ปุ่นอยู่อย่างหนึ่งคือลำธาร เป็นลำธารที่แบบก้อนหินสวยน้ำใส
เป็น
มาถึงจุด signature ของที่นี่แล้วค่ะ
สวยมาก
ธรรมชาติสร้างนี่มันสวยจริงๆ ทุกคนบอกป้าป่าว่ามันเหมือนขาไดโนเสาร์เลยมุมนี้ว่าสวยนะ
มัน มุม
ถ่ายมาจากอีกมุมนึงคือสวยมาก เหมือนประตูสู่
เหมือน
time machine ยังไงไม่รู้เดินข้ามไปแล้วเหมือนข้ามเวลาไปเลยเอาก้อนหินมาต่อๆกันแล้วก็อธิษฐานขอให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขความเจริญ
เดิน แอบ แล้ว
สาธุแล้วก็เพียง แล้วถ่ายรูปจากมุมนี้ก็คือสวยมากน้ำจากลำธารค่ะ
เนาะ ดู
ใสแบบสุดๆไม่กล้าเอามือไปแตะน้ำเลยเพราะว่ามันน่าจะเย็นมากๆตลอดทางก็จะมีน้ำตกน้อยใหญ่แบบนี้สดชื่นจนถึงกับหนาวเลยค่ะทุกคนเดินไปแล้วก็เดินกลับประมาณชั่วโมงกว่าป๋าก็พาแวะคาเฟ่จิบน้ำส้มเย็นๆ
ปัน มาก สด เดิน ป้า
แล้วก็สั่งของหวานมาทานนิดหน่อยตัวนี้ข้างในจะเป็นคล้ายๆไส้โมจิ
ตัว
แล้วป้าป๋าเห็นว่าชอบปลาก็เลยสั่งปลาย่างมาให้ กินปลาย่างกับน้ำส้ม เข้ากันเข้ากันแรกว่าจะขับรถกลับแล้วมาเห็นมุมนี้เธอสวยมากป้าป๋ายังไงก็ต้องจอดค่ะมุมนี้ถ่ายรูปสัก
ตอน บอก ขอ
แปดพัน รูปก่อนกลับบ้านสนุกสนานมากค่ะวันนี้เที่ยวธรรมชาติแบบเข้าถึงธรรมชาติสุดๆขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงตรงนี้น่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะส่วนใบนี้ไม่ได้เด็ดนะจ๊ะ
สนุก เที่ยว ขอบ คลิป ส่วน
มันร่วงตรงพื้นแล้วเก็บมา บ๊ายบาย